นี่ ในเวลา 3 ชั่วโมง ล้มเลยเนาะ ทันได้ถืกซ้ำ อ่อนแอมาก อันนี้คือ how to เก็บเห็ดจั่งใดให้ได้ <laughs> หกตะกร้า ในเวลา 3 ชั่วโมง โอ้ย โพดโพ หลายโพดพี่น้อง มากับลูกสาว อยากมานำ เมื่อวานเขาก็อยากมาแต่เขามีเรียนเนาะ ย่างหนีเห็ดบ่เฮา บ่มีแนวสิใส่แล้วแหม มวยแล้ว พูนพูนอีก ไป ไป เก็บ เอามาตั้งสี่ตะกร้า สองถุง กระเป๋าเป้แบกเนี่ยเต็ม โอ้ย โพดโพ เห็ด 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 <laughs> เห็ดใส่สมน้ำหน้าแม่แป้งกับลูกมา เอามา เอาตะกร้า เอาทุกอย่างมาเยอะแยะมากเลย เอาตะกร้ามาสี่อัน เอาถุงมาอีก กระเป๋ามาอีก เต็มอะหยะแล้วพี่น้อง ยิ่งเต็มบ่มีแนวใส่แฮงพอ โอ้ย เห็ดใส่กันคักแท้ โอ้ย พะวือพะวายอยู่อะ โอ้ย <laughs> มีคอมเมนต์หนึ่ง ลาวบอกว่า ลาวสิเบิ่งบ่ม่วนย้อนแม่แป้งซีดน้ำมูกเด้อ ขอโทษหลายๆ เด้อจ้าเด้อ มันหนาวเนาะ แล้วก็อย่างที่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งลาวว่า ลาวเบิ่งบ่ม่วน ลาวสิเบิ่งบ่ม่วนย้อนแม่แป้งซีดขี้มูก แม่แป้งก็อยากหัวเนาะ เหลือโตนเนาะ รู้ว่า <laughs> มันหนาว แม่แป้งก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันอันนี้บ่ได้ มันคุมบ่ได้แหมพี่น้อง โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า นี่ งามงาม มักจั่งซี้แหละ หยุมเอา ฝนสิมาแล้วพี่น้อง ตะกร้าก็เต็ม ฝนก็มา เอา เอา สิหอบ ตอนเก็บนะบ่จ่มเด้ หอบออกนี่สิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า แฮงบ่มีแนวใส่ แฮงสิออกจากป่า แฮงพ้อหลาย โอ้ย เฮ็ดจั่งใดดีละบัดนี้ ว่าแม่แป้งเอามาหน่อยเด้อแนวใส่อะ เอามาเต็มเลย เพราะคิดว่าสิได้หลายปานนี้ โอ้ย โพดโพ <laughs> ป๊าดติเถอะ โอ้ย ดอกใหญ่แท้ ค่อยเอาก่อนนะ เดี๋ยวหัก เดี๋ยวนะ โอ้ ซื้อน้ำมูกอีกแล้ว โทษทีจ้ะ หนาวเนาะ หาว่าเถอะ โอ้ย พี่น้อง แม่แป้งเฮ็ดจั่งใด สิได้ออกจากป่าบ่เนี่ย โอ้ย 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 สิหลับตา ออกจากป่าแล้ว ทำทีมองไม่เห็น บ่ได้อีกละ โอ้ย พี่น้อง ฮัลโหล ปื๊ด กลุ่มนี้แหมพี่น้อง ดู ตั้งกล้องไม่ได้เลย อยู่ดูตรงชันเขานะคะ นี่ เดี๋ยวเอาออกมาตัดเอา นี่ สองอันนี่ สามอันนี่ สอง งามหลายพี่น้อง ก็น่ะ เต็มแล้ว เดี๋ยวแม่แป้งจิตัดขามันก่อน